สวัสดีครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เข้าสวนยางพาราพี่น้อง อ่าผมพา ทุกคนนะครับ ติดตามเบิ่งสวนยางพาราที่ ที่ผมใส่น้ำหมักนะพี่น้อง ใส่น้ำหมักกับสวนยางพารา ฉีดสม่ำเสมอนะครับ ผมฉีด หาหกรอบแล้วนะครับสำหรับสวนยางพาราแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่ยาเร่งนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีต่างๆนะครับ ใส่กับต้นยาง ผมจะเน้นน้ำหมักที่ผมหมักอย่างเดียว น้ำหมักที่ผมใส่คือผมหมักเอง นะครับ หมักเพื่อลด ฉีดให้กับต้นยางพารา นะครับ ฉีด ฉีดคุ้มเลยนะครับ ฉีดทุกต้นนะครับ ปรากฏว่าอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ น้ำยางไหลต่อเนื่อง ไหลต่อเนื่อง เปลือกยางนิ่ม นะครับ กรีดง่าย อ่า ยางนิ่มกรีดง่าย อ่า ราที่เคยเกิดขึ้นมาที่เคยเห็นนะครับ เป็นราดำราสีชมพูอย่างปีก่อนๆนะครับ ปีนี้บ่เห็น ปีนี้ นะครับ ไม่มีราดำ นะ แสดงว่าเนี่ยน้ำหมักที่ฉีดเนี่ยมันก็มี มันจะไปกดพวกพวกราหรือว่าไปฆ่าพวกราเนี่ยที่เป็นราดำราสีชมพูนี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ปีนี้นะครับช่วงภาคนายางจะต้องลุยนะครับ ลุยฉีดแบบให้เยอะให้หนักๆเลยนะครับ เบื้องลักษณะของน้ำยางที่ที่ไหลนะครับ เพราะว่าน้ำยางที่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ยาเร่งนะครับ ถ้าไหลแบบนี้ผมว่าถือว่า เป็นที่น่าพอใจเบื้องก้อนยางพี่น้อง ให้เบื้องก้อนยางก็เป็น หกเมตรนะครับ หกเมตรแล้วก็ถือว่าได้ โอเคนะ ถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนๆนะครับ ปีก่อนเนี่ยใส่ปุ๋ยหลาย นะครับ ปุ๋ยหลายแต่ว่าน้ำยางก็ออกแค่แค่เดือนเดียว เดือนสองเดือนก็หายไปเลย นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำหมักเนี่ยฉีดสม่ำเสมออาจจะเป็นอ่าสองเดือนอ่าสองครั้งต่อเดือน หรือว่าเดือนละครั้งเนี่ย มันจะซอยในเรื่องของบำรุง นะครับบำรุงต้นยางได้ดีพอสมควรนะครับ กับเบื้องลักษณะของ ก้อนยางนะครับ ก้อนยางก็กลมๆแล้ว ผมจะเฮ็ดให้มันกลมๆมันจังหนักนะครับ น้ำยางมีความเข้มข้นนะครับ น้ำหน่อยเอาง่ายคือส่วนผสมของน้ำมันหน่อย น้ำยางมันจะหลาย นะครับ แต่ว่ามันก็มีต้นที่เป็นหน้ายางตายหนึ่งอยู่ นะครับ ของอยู่ในสวน ต้นที่มันเป็นหน้ายางตายหนึ่งนะครับ ถ้าผมเฮ็ด ถ้าผมกรีดอ่ะ ผม ผมกรีด ผมโหแล้วว่ามันเป็นตายหนึ่ง ผมหยุดทันที จะบ่กรีดนะครับ จะบ่ไปกรีดหน้าอื่นนะครับ ปีที่ผ่านมานี่คือเป็นกรีดหน้าอื่นนะครับ บ่ เฮากรีดแล้วน้ำยางบ่ออก เฮาไปเอาหน้าอื่นนะครับ ผลปรากฏว่า มุ่นครับ ต้นยางคือมุ่นเลย พังนะครับ เสียหายบ่ครับ นะครับ แบบรู้เท่าบ่ถึงการ ก็คือบ่ทันมีความรู้ในในเรื่องของการกรีดยางนะครับ พอมาศึกษาอีหลีอะ ก็ได้รู้ มันจั่งได้รู้แบบแนวทางจริงๆอะ หรือวิธีการรักษาของ ของต้นที่มันเป็นเชื้อรา หรือว่าต้นยางตายนึ่งเนี่ย เขาต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ เอาปีนี้นะครับ ผมได้ลองใส่น้ำหมักเบิ่งนะครับ ผมว่าน้ำหมักซอยได้นะครับ ปีหน้าเนี่ยคือปีที่ช่วงพักหน้ายางเนี่ย ผมจะลุยเอาฉีดหนักๆเลยนะครับ เพราะว่ามันตอบสนองกับต้นยางพอสมควร ตอบสนองในเรื่องของเฮ็ดให้น้ำยางไหลดีนะครับ น้ำยางไหลดี เปลือกยางนิ่มนะครับ การสมานเปลือกยางเนี่ยที่มันเป็นแผลเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือเชื้อรา พวกเชื้อราดำ เชื้อราสีชมพูนี่บ่ปรากฏให้เห็นในสวนยางนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยหลายพี่น้อง หลายบักคักนะครับ ในส่วนของเชื้อราดำนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนที่เรากรีดนะครับ อ่า พวกเชื้อโรคเชื้อรานี่เข้าไว แต่ปีนี้บ่เห็นก็ถือว่า อ่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับปีนี้ เดี๋ยวปีหน้ามาเบิ่งอีกทีนึง ก็เลยถ่ายอัปเดตให้เบิ่งว่า เอ๊ะ สภาพน้ำยางที่ใส่ อ่า น้ำหมัก บ่ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ใส่ยาเร่งอะ สภาพจะเป็นอย่าง อย่างที่เราเห็นนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ายางตายนึ่งก็ยังมีคือเก่านะครับ ยางตายนึ่งคือเก่า ขอบคุณนะครับพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมครับ